คติธรรมคำคมของปวงปราชญ์ราชบัณฑิตก็เหมือนกับเพชรพลอยแห่งสติปัญญาใครรู้จักเก็บรับซึมซับตีความและนำมาสอนตนคนคนนั้นก็เหมือนได้ค้นพบขุมทรัพย์ที่แสนวิเศษและต่อไปนี้ก็คือเพชรพลอยแห่งสติปัญญาจากบรรดาต้นไม้ณวัดอุโมงค์สวนพุทธธรรมจังหวัดเชียงใหม่เนกาสีละพเตสุขังกินคนเดียวไม่มีความสุขจิตเตนะนิยติโลโกโลกหมุนไปตามความคิดตอนต้นสู้ทนทุกข์จะได้สุขเมื่อตอนปลายตอนต้นชอบสบายจะเคราะห์ร้ายเมื่อปลายมือคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ Nabhaje papake mitte อย่าคบคนพาลในฐานมิตร